ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับ น้าสมปองค่ะ ค่ะน้าสมปองนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าปลาเว้าได้เพิ่นว่าเนาะค่ะปากเป็นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของน้าสมปอง เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าสมปองพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะน้าสมปองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าสมปองเนาะค่ะเพิ่นมาเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าปลาเว้าได้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของน้าสมปอง มีแนว บอกให้ทั้งบ้านทั้งเฮาฟังเนี่ยค่ะ ว่าเป็นจังไดแน่
ฝันเห็นปลาติดแหกันยังวะปลาติดแหมันว่าปล่อยข่อยแน่ปล่อยข่อยแน่เฮาในความฝันเฮาว่าสิปลามาต้มก็คักแน่ไปต้มบักใหญ่เลยเนาะหอยมันต้อนอยู่
ค่ะ ค่ะ
เฮาไปหอดแล้วก็สิต้นมามันว่าปล่อยข่อยซะปล่อยข่อยซะ
โอ้
บาดเฮาปลดปลาแล้วบาดเหงือกเพิ่นออกอันหนึงนะเว้ย
ค่ะ
โอ้เจ็บเด้เจ็บเด้เพิ่นว่า
ปลากะเว้าได้
แม่น
เป็นปลาหยังค่ะ
ปลาคอ
เป็นปลาคอ
โตบักใหญ่กันยังวะ
เพิ่นมีจักโตค่ะรวมเบิด
โตเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโลแต่ก็ตัวใหญ่เนาะ
เออตัวใหญ่ ปล่อยข่อยแน่ปล่อยข่อยแน่เฮาก็ปลดบัดนี้เหงือกเพิ่นหลุด
อ๋อค่ะ
เจ็บเด้เจ็บเด้เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นกระโดดน้ำต้อมไปเฮาว่าเอาคือบ่ขอบคุณข่อยแน่ข่อยปล่อยเจ้าแล้ว
ค่ะ
เพิ่นก็ ห้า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 เพิ่นว่าปลาได้ไหมเออเออ
ฮ่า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 เพิ่นว่า โอ้
แต่ว่าสิแปลจังได๋
เพิ่นหัวเนาะ
เพิ่นหัวห้าห้าห้า
หรือว่าเพิ่นสิบอกเลขก็เป็นไปได้เด้อค่ะ
ก็แม่นติล่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาเฮาสิเป็นแปด แปด ห้าแปดหรือแปดห้าห้า
แปดห้าห้าจังสี่ก็แล้วแต่คุณน้าเด้อสิเอาตัวใดก็ได้
นั่นล่ะเพราะว่าปลาเพิ่นว่า ห้าห้าห้าเนาะลงน้ำแล้วเนาะ
ค่ะ
จำไปห้าห้าห้าเอาคือบ่ขอบคุณข่อยแน่ล่ะว่าห้าห้าห้า
อื
ห้าห้าห้าเพิ่นว่าสองเทื่อเลย
ม ห้าห้าก็เป็นไปได้เนาะ
อันล่ะเฮาสิปลาปลาเฮาสิแปลปลาเป็นแปด เพิ่นบอกห้าห้า แปดห้าห้า
แปดห้าห้าเป็นเลขสามตัวจังซี่เนาะ
แม่น ตัวเว้ยเนาะเพิ่นวาจั่งซั่นเนาะ
อ๋อ ค่ะ บัดนี้ผู้ใดเป็นผู้ใส่
อันผู้ใส่น่ะโมโหเห็นแต่แหเอามาห้อยขึ้นในต้นไม้นะเฮ้ย
อัน อ๋อ
แหกันมาหอยในต้นไม้เฮ็ดอ่อนต้นอยู่เนาะเฮาแนมไปเบิ่ง ไผว่าเอาปลามาให้กูเฮาว่า เฮาก็ไปอยู่ก็ไปต้มก็น่าตัวใหญ่แต่เป็นตาแซ่บแต่เฮาว่า
ค่ะ ในความคิดนั้นไผเอาปลามาให้กูจังซี่
ถูกต้องเออไผเอาปลามาให้หอยต้นไม้เฮือนกูวะ
อ๋อ
ไปหอดปลามาปลดข่อยแหน่ปลดข่อยแหน่
เอิ้นบอกเลย
เออเอิ้นบอกแม่
โอ้แปลก
เอาว่าเออกระสังข่อยบ่ต้มเจ้าดอกข่อยสิปล่อยเจ้าเด้อเฮาว่า เฮาก็ปลดปลดปลดบักเหงือกเพิ่นออกอันนึง
ค่ะ
โอ้ยเจ็บเด้เจ็บเด้เพิ่น
ปลาเว้าละอีเนาะ
กันเจ็บข่อยก็สิปล่อยเจ้าข่อยบ่กินเจ้าดอกเฮาว่าเฮ้ย ปลดลงน้ำจอมล่ะห้าห้าห้าเพิ่นว่า
ห้าห้าโอ้ค่ะ
โอ้ ย
หรือว่าเพิ่นก็สิ ตัวห้าห้านี่เพิ่นหัวหรือว่าก็บอกเลขห้าห้าเนาะ
แล้วเพิ่นมา นั่นล่ะเพิ่นมาบอกเลขเฮาหรือเพิ่นมาให้โชคเฮาเนาะ
หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคคุณน้านี่ก็เคยฝันบ่แบบนี้
เคย ส่วนนั้นก็พันเห็นงูเห็นบ่ล่ะ งูมา ยายนายกติกเนาะเอาปลามาให้
ค่ะ
เฮาบ่เอา เฮาเอางู
เอางู
มันก็ออก เก่าหนึ่งเฮ้ย
ออกเก้าหนึ่ง
เออเฮาบ่เอาปลา
ช่วงนั้นเนาะ โอ้ แต่ว่าคุณน้านี่ฝันแม่นเนาะ
เฮาก็ถือหาโลด
โอ้ค่ะค่ะคลิปนี้ก็
ตอนนี้เฮาว่าปลามัน
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ค่ะ
ปลามันหัวเฮาสิแปลจังได๋สิแปลแปดห้าห้าแล้วเนาะเว้ยเนาะ
อืม ค่ะ แปดห้าห้าเนาะค่ะ
เออแต่ว่าเพิ่นว่าเจ็บเด้เจ็บเด้เด้หมอนี่เป็ดเจ็ดแปดนำบ่
ตัวว่าเจ็บนี่ก็สิ คุณน้าสิเอาตัวใดตัวเพิ่นว่าเจ็บนี่
เพิ่นว่าเจ็บเด้เจ็บเด้เขาว่าเจ็ดแปดหรือหรือเจ็ดหนึ่งบ่เฮ้ยหรือหนึ่งเจ็ดบ่
แล้วแล้วแต่คุณน้าสิเอา
เพิ่นว่ามันเจ็บเด้เจ็บเด้เพิ่นเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เฮาว่า ปลาก็ตัวหนึ่ง เจ็บเพิ่นก็เจ็ดเฮาสิแปลเป็นหนึ่งเจ็ด
เจ็ด หนึ่งเจ็ด
ตัว เด็กล่างมันโดดน้ำเว้ย
อ๋อฝันว่าโหลดน้ำ
เออปลามัน
ปลาโหลดน้ำ
โดดน้ำเนาะเพิ่น
เอาเจ็ดหนึ่ง
เออ
โดดน้ำแปลว่าสงสัยสิเลขล่างเนาะ
เพิ่น นั่นล่ะเฮาออกจากมือเฮาเพิ่นก็ห้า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 
อืม อืม
เฮาสิแปลเป็นสองตัวนะ
ค่ะแต่เป็นทองตาอะ
เด็กล่างเฮาสิเอาหนึ่งเจ็ด
อายุคุณน้านี่ก็
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดปีเนาะ ห้า
ห้าเจ็ดห้าแปดเด้อวันที่วันที่สองกุมภาพันธ์ก็หาสิบแปดพอดี
อืม้ ห้า ค่ะห้าเจ็ดอย่าง
น่ะมันตรงกับอันป่าบอกพอดีห้า
ค่ะโอ้เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้คืออายุ ค่ะ
วางหันเฮาฝันถึงเฮาถือเก็ดงวดซะ
เจ็ดงวดซ้อน
แม่น
ก็บ่ได้มาติดตามเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่บ้าน
โอ้ค่ะ
อี อีอิหยังก็อีนิ้งมันมาเทื่อนึง
ค่ะ
ถือน้ำเฮาเทื่อนึงนั่นล่ะเฮาก็เมื่อพุ่นมัน เฮาไปถืออยู่พุ่นเจ็ดงวด
แปลว่าคุณน้านี่เป็นคนฝันแม่นเลยเนาะ
อ่าจังว่าว่าเจ้าที่มันมาบอกเฮาบ่ เฮาบ่เคยฝันเป็นโตเป็นตนเป็นตอนเด้อเว้ย
โอ
เมื่อคืนวานฝันแบบ
้
อู้ปลาน่ะงามแห้งปลาต้องงามแบบสวยงามเลยนะ
ค่ะปลาคอตัวใหญ่ๆเลย
จังไดมาอยู่ในแหไผละเอาปลามาให้กูคือหอยโอนโตนเห็นแต่แหเนี่ยไปปลาเฮ็ดโตดโจดอยู่เลยขาวจนพูนเนาะ
อืมค่ะ
เฮาว่าเบิ่งกูเห็นหางหมูแดงพอดีเฮาว่า แล้วมาต้มก่อนนะ
แต
ไปหอดปลาเจ็บเด้เจ็บเด้ปล่อยข่อยแน
่ แต่ว่าปลาเพิ่นเว้าได้เนาะ
่ปล่อยข่อยแน่
ก็ก็เลยบ่ได้กินซ้ำ
ปล่อยข่อยแน่ปล่อยข่อยแน่แล้วบ่ได้กินปลา
อืมค่ะ
ลงน้ำเด้อฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ลงลงน้ำแล้วเพิ่นยังว่าห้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 าอยู่
เออ
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันกะสิมีซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
จ้ามีแบบนี้ตัว
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าสมปองเนาะค่ะ น้าสมปองนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็น ปลาค่ะปลาเว้าได้แต่ว่า ก็บ่ฮู้จักว่าจักไผเอาปลามาไว้เนาะค่ะ เพิ่นเว้าได้เพิ่นติดมองค่ะ เพิ่นติดมอง เพิ่นเว้าได้ค่ะ เพิ่นก็เอิ้น น้าสมปองไปซอยเนาะค่ะ ไปปล่อยเนาะค่ะ ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ปลาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ คุณน้าสมปองเพิ่นก็ไปซอยเนาะค่ะ ไปซอยเพิ่นก็ปล่อยค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ แปดห้าห้า หนึ่งเจ็ด แปดห้าห้าหนึ่งเจ็ด อายุของคุณน้าสมปองกะห้าสิบเจ็ดย่างเข้าห้าสิบแปดค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปัง ไปกับความฝันของน้าสมปองเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตาม เจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ